หากไม่มีคุณยาย ก็ไม่มีหลวงพ่อ ไม่มีวัดพระธรรมกาย ไม่มีพวกเราที่สร้างความดีอย่างมีความสุข จนทุกวันนี้ นี่คือถ้อยคำที่พระเดชพระคุณ พระราชภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อธรรมชโย กล่าวเทิดทูนพระคุณของคุณยายไว้อย่างแจ่มชัด แทนความรู้สึกของศิษย์ทั้งหลายที่มีต่อคุณยาย ผู้เป็นปูชนียาจารย์ คุณยาย ผู้อุทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา คือผู้ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่าเป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย คุณยายได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ชีวิตหนึ่งที่เกิดมานั้น สามารถสร้างความดีได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไร้พรมแดน ชีวิตหนึ่งของคุณยาย จึงเป็นที่พึ่งแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายตลอดกาลนาน ชีวิตอันยิ่งใหญ่ จิตใจอันงดงามของคุณยาย ซ่อนอยู่ภายในวิถีชีวิตที่สันโดษ เรียบง่าย ในร่างกายที่บอบบาง ในแววตาที่สุขสว่าง เปี่ยมด้วยพลังแห่งนักสู้ ผู้ไม่รู้จักคำว่าท้อ และแม้ว่า คุณยายจะไม่รู้หนังสือเลย แต่คุณยายรู้จักตนเอง รู้จักทุกสิ่ง จากธรรมะซึ่งเป็นของจริง ด้วยปัญญาอันสว่างไสวของคุณยาย วัดพระธรรมกายอันสง่างาม จึงได้ปรากฏบนแผ่นดินนี้ พร้อมกับการสร้างวัด คุณยาย ยังได้อบรมคุณธรรมแก่ศิษย์ทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีกาย วาจา ใจ สะอาดบริสุทธิ์ มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน ท่านสอนหลักธรรมด้วยถ้อยคำที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา ทว่าเปี่ยมไปด้วยพลัง เพราะคำสั่งสอนของท่านนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ท่านรู้จริง ทั้งพูดจริง ทำจริง และทำได้อย่างดีเยี่ยมทุกประการ ไม่ว่าความดีนั้นจะเล็กน้อยเพียงใด ท่านเก็บเกี่ยวด้วยความไม่ประมาท ทำไปสอนไป ไม่เคยย่อท้อ สอนให้ทำ แล้วสอนให้อธิษฐานตามแบบอย่างบัณฑิตโบราณ นับเป็นการตอกย้ำให้ทำความดี ละเว้นความชั่ว ได้ผลอย่างแท้จริง คุณยายเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ยายสอน จะเป็นสมบัติติดตัวเราไป จำคำยายไว้ แล้วเก็บรักษาสมบัติที่ยายให้นี้ ให้ดีที่สุด ต่อไปภายหน้า จะได้เอาตัวรอด สอนตัวเอง เราเกิดมาแล้ว ควรจะรู้จักสอนตัวเอง ยายเองไม่เห็นต้องมีคนสอนเลย ยายก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ทั้งๆที่ยายไม่รู้หนังสือสักตัว ทุกสิ่งทุกอย่างคอยสังเกตเอา ก็สามารถสอนตัวเองได้ อย่างกับเรื่องทำความสะอาด ก็ไม่เห็นมีใครมาสอน พ่อยายก็ไม่ได้สอน แม่ก็ไม่ได้สอน ยายสอนตัวเอง ตั้งแต่สมัยยายเป็นเด็ก อยู่นครชัยศรีโน้น เวลากินข้าวแล้ว เก็บหม้อข้าวถ้วยชามล้าง ยายจะล้างทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ล้างจนเกลี้ยงทั้งหมด เวลาถูบ้าน ยายก็ถูให้สะอาด ทั้งบนบันไดและใต้บันได พวกพี่ๆเขาก็บอกว่า ทำไมไม่ล้างเฉพาะด้านที่ใช้เท่านั้น หรือทำไมไม่ถูเฉพาะบนบันไดเท่านั้น ยายก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน ยายก็อยากถูของยายอย่างนี้ อยากถูให้มันสะอาดให้หมด มันสอนตัวเอง ให้ล้างให้สะอาดทั้งข้างนอกทั้งข้างใน สมัยอยู่บ้านคุณนายเลียบก็เหมือนกัน เวลาเช็ดโต๊ะเก้าอี้ ยายเช็ดทั้งข้างบนข้างล่างให้สะอาด ไม่ให้มีฝุ่นเหลือเลย ใจยายจดจ่อรักความสะอาด ทำทุกอย่างให้สะอาด เห็นอะไรสกปรกเป็นไม่ได้ เล็งไว้เชียว ว่างเมื่อไหร่ก็ทำทันที อย่างกับวันหนึ่ง ยายมองเห็นตะไคร่น้ำขึ้นที่มุมบันได ยายเห็นแล้วก็เล็งเอาไว้ พอว่างปุ๊บ ยายก็จัดการขัดเสียสะอาดเรียบไปเลย ทำอย่างนี้จนไม่มีที่จะทำ เขาจึงไว้ใจยายมาก ตอนที่ยายมาอยู่กับคุณยายทองสุขที่วัดปากน้ำก็เหมือนกัน ยายจัดข้าวของ ตู้ เตียง สะอาดเรียบร้อยไปทุกอย่าง เมื่อเข้าไปในโรงงานทำวิชา เขาเลือกเตียงที่เก่าที่สุด เต็มไปด้วยตัวเลือด มุ้งก็เก่าๆขาดๆสกปรกให้ ยายก็ไม่ว่าอะไร ให้ได้มานั่งธรรมะ ยายก็พอใจแล้ว เวลาถูกตัวเลือดกัด รู้สึกเจ็บแป๊บ ก็จับใส่กระโถน เอากระดาษปิดไว้ พอรุ่งเช้า ยายก็เอาไปปล่อย เก็บทำความสะอาดอย่างนี้ จนกระทั่งทุกอย่างรอบตัวสะอาด เตียงก็สะอาด มุ้งเก่าก็สะอาดที่สุด ตั้งแต่เล็กๆมา ยายก็เป็นอย่างนี้ รักความสะอาด ความมีระเบียบเรียบร้อย อะไรควร อะไรไม่ควร อะไรอยู่ตรงไหน ควรตั้งตรงไหน ยายสอนตัวเองเป็นหมด กระทั่งเวลาไหนควรทำอะไร ถึงเวลายายจะทำเป็นอย่างๆไปอย่างมีระเบียบ ยายแบ่งเวลาของยายเป็น ตอนยายอยู่วัดปากน้ำก็สอนตัวเองเรื่องระเบียบวินัยทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ตอนหลังพอยายนั่งธรรมะ ระลึกชาติได้ ยายนั่งเข้าที่ไปดูว่า ทำไมยายจึงเป็นอย่างนี้ ก็รู้ว่าที่สอนตัวเองได้เพราะนั่งธรรมะมามากในชาติที่แล้วแล้วมา บุญจากการนั่งธรรมะนี่เองทำให้เกิดปัญญาที่จะสอนตัวเอง เพราะฉะนั้น พวกเรา ต้องขยันนั่งธรรมะมากๆจะได้สอนตัวเองได้ ยายรักความสะอาด ยายเริ่มต้นจากไม่มีอะไร แต่ยายรักความสะอาด รักสะอาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ยายรบจนกระทั่งที่นี่สะอาด ทำให้คนศรัทธาเลื่อมใส ทำให้ที่นี่เป็นหลักชัย เป็นที่ปฏิบัติธรรมได้ ฉะนั้นอย่าทิ้งเรื่องความสะอาดที่ยายพยายามรบมานะ มนุษย์และเทวดาสรรเสริญ คุณยายเดินไปตรวจวัด เห็นไม้กวาดที่วางไม่เป็นระเบียบ คุณยายบอกให้ไปวางใหม่ให้เรียบร้อย แล้วสอนว่า ข้าวของต้องเก็บให้เรียบร้อย เกิดกี่ภพกี่ชาติ ก็จะได้เจอแต่สิ่งที่เรียบร้อย ข้าวของที่เอามาใช้น่ะ เอามาใช้ได้ แต่ใช้แล้วต้องเอาไปเก็บไว้ที่เดิม ถ้าเราทำอะไรสกปรกรกรุงรัง ก็จะเป็นตัวอย่างของความสกปรกรกรุงรัง คนที่ทำอะไรสะอาดเรียบร้อย มนุษย์ก็สรรเสริญ เทวดาก็สรรเสริญ ยายเคารพกฎระเบียบวินัย เราอยู่ที่ไหนก็ตาม ต้องรู้จักกฎระเบียบวินัยของที่นั่น เมื่อรู้แล้วก็ต้องเคารพกฎระเบียบวินัยนั้น เราจะได้อยู่อย่างสบาย ทุกวันนี้ ยายก็ทำตัวเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว เมื่อยายมาอยู่วัดปากน้ำใหม่ๆ ยายศึกษาหมดว่า กฎระเบียบของวัดเป็นอย่างไร แล้วปฏิบัติตามด้วยความเคารพตลอดมา ยายไม่เคยผิดกฎระเบียบวินัยของวัดเลย แม้เพียงข้อเดียว กฎระเบียบวินัยของหลวงพ่อวัดปากน้ำมีเท่าไหร่ ยายปฏิบัติตามได้หมด ไม่เคยล่วงละเมิดเลย มาอยู่ในโรงงานทำวิชา ยายก็ทำตามกฎระเบียบทุกอย่างเช่นกัน ยายจึงอยู่ได้อย่างสบายและดีที่สุดด้วย ไม่เพียงแต่สมัยหลวงพ่อวัดปากน้ำยังอยู่เท่านั้น แม้หลวงพ่อละโลกไปแล้ว ยายยังคงเคารพกฎวินัยของวัด ไม่เคยล่วงละเมิด หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ ยายมาอยู่ที่ศูนย์พุทธจักร ก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยทุกอย่าง และยังพยายามส่งเสริมการทำตามกฎทุกอย่าง สิ่งไหนที่ทำได้ ทำไป เพื่อรักษากฎระเบียบวินัย แม้จะเหนื่อยยากเท่าไร ยายก็ทำได้ ขอเพียงแต่ให้เป็นผู้มีกฎ มีระเบียบ มีวินัยเท่านั้น เพราะฉะนั้น พวกเราต้องช่วยกันรักษากฎระเบียบวินัย ยายเหนื่อยมาก ยายแก่แล้ว ถ้าพวกเราเป็นคนเคารพกฎระเบียบวินัยแล้ว คนอื่นเห็น เขาก็จะทำตาม เรื่องเดือดร้อนก็จะไม่มี ต้องช่วยกันแบ่งเบาภาระ จะได้นำความสุขมาให้แก่ส่วนรวมได้ และเป็นประโยชน์ที่ทุกคนจะได้รับ ระเบียบวินัย เมื่อสมัยยายเริ่มมาเรียนธรรมะใหม่ๆ ยายต้องต่อสู้กับอุปสรรคมากมาย มีคนมุ่งร้าย อิจฉาริษยาบ้าง กลั่นแกล้งยายบ้าง แต่ยายก็ไม่เป็นอะไร เขาจึงจับผิดยายไม่ได้ เพราะยายไม่เคยผิดกฎ ผิดระเบียบ ผิดวินัยเลย ความไว้วางใจ ยายจะอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เสมอ ยายอ่อนน้อมด้วย ซื่อตรงด้วย พูดแต่ความจริง ไม่กลัวอย่างอื่นเลย กับผู้ใหญ่ กับหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยแล้ว ยายได้รับความไว้วางใจมากที่สุด คุณค่าของเงิน การใช้เงินต้องรู้จักคุณค่าของเงิน ไม่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่เป็นคนใจใหญ่ใจโต ไม่รู้จักเก็บ อย่างนี้ต้องเป็นขี้ข้าของเงินไปตลอดชีวิต ต้องรู้จักคำนึงถึงเวลาหาเงินบ้างว่า กว่าจะได้มานั้น เหนื่อยยากแค่ไหน ยายหาเงินมาให้ใช้อย่างเพียงพอ ให้อยู่อย่างสบาย หาทั้งหยาบทั้งละเอียด ต้องเข้าที่ตามสมบัติอยู่ทุกวัน ถ้าหามาแล้ว บริวารได้กินอยู่อย่างสบาย ได้สร้างบารมีสะดวก ยายก็สบายใจ ถ้าหาให้ครบตามที่กำหนดไว้เพียงพอ ก็จะได้พักหลับตาบ้าง จะได้มีความสุขในธรรมมากขึ้น แต่ถ้าหามาแล้ว บริวารเอาไปใช้ไม่คุ้มค่า อย่างนี้หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ต้องเหนื่อยในการหาสมบัติไปจนตาย จะใช้เงิน ต้องดูอย่างยาย ใช้ให้คุ้มค่า เงินที่ยายหามาให้ใช้ ต้องใช้อย่างมีประโยชน์มากที่สุด ต้องตามดูแลรักษา ทำอะไรก็ทำได้ คนดูแลนี่สิสำคัญ ทำอะไรมันต้องคิดก่อน มีปัญญาทำ แต่ไม่มีปัญญารักษา อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ทำได้ต้องตามดูได้ ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำ ใครทำอะไรไว้ต้องตามดูแลรักษา เมื่อดูแลรักษาไม่ได้ก็อย่าทำ ดูยายสิ ยายสร้างวัดได้ ยังตามดูแลรักษาได้ เราเป็นอย่างไร บริวารเป็นอย่างนั้น เวลาทำงานเราต้องทำแบบจริงๆจังๆ อย่าเหยาะแหยะ ถ้าเราทำงานแบบเหยาะแหยะ เราก็จะมีบริวาร มีลูกน้องที่เหยาะแหยะเหมือนเรา เวลาเราใช้ของก็ต้องรู้จักใช้ ถ้าเราไม่รู้จักใช้ เราก็จะได้บริวารที่ไม่รู้จักใช้ของ ไม่รักษาของ เวลาเราตายไป เราก็จะเจอบริวารอย่างนั้น เราเป็นอย่างไร บริวารเราก็จะเป็นอย่างนั้น เราต้องตั้งใจทำงานให้ดี ใช้ของก็ต้องใช้ให้ดี เราจะได้แต่บริวารที่ดีๆ พูดดีๆ อย่าไปด่า อย่าไปว่าเขา คุณยายสอนให้พูดกับน้องๆที่มาช่วยงานวัดว่า พวกเราต้องรู้จักพูด พูดกับเขาดีๆ อย่าไปด่า อย่าไปว่าเขา ค่อยๆพูด ค่อยๆตักเตือน เขาจะฟังเรา จะเคารพและเกรงใจเรา จะมาช่วยเราตลอดไป แต่ถ้าเราพูดกับเขาไม่ดี ไปด่าไปว่าเขา เขาก็จะกลัวและไม่กล้ามาช่วยงานอีก งานเราก็เสีย เขาก็ไม่ได้บุญ เพราะฉะนั้น เราต้องพูดดีๆ ไม่ด่า ไม่ว่าเขา ค่อยๆตักเตือน เขาจะฟังเรา แล้วเขาจะคิดได้ งานเราก็สำเร็จ เอาหมู่คณะ ยายเป็นคนเอาหมู่คณะ เราต้องทำตัวให้เข้ากับทุกคน ไปไหนจะวางตัวเบ่ง ข้าก็แน่ จะไม่มีหมู่คณะ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็จะไม่มีใครช่วย